สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้พวกเรากลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะมา อ่า ประชุมกันเกี่ยวกับโครงงานของวิชา econ นะครับ
อ่าอ่า
ก็เพื่อนๆมีใครจะเสนอทำร้านอะไรบ้าง
ก็สำหรับหัวข้อที่อาจารย์
เข้ามาใกล้ไหม
ที่อาจารย์บอกก็ งบ
สี่แสน
งบอ่ะมีสี่แสน
สี่แสน
กู้ได้แสนหนึ่ง
อืม
กู้ได้หนึ่งแสนก็คือรวมประมาณห้าแสน
อ่า
แล้วก็เป็นกำไรต่อปีสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ก็คิดว่าอะไรกันบ้างอ่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
เฮ้ยเราว่า ร้านขนมแบบ After You ก็น่าจะบูมนะ เราไปกินที่เซนล่ามันก็เห็นคนเยอะทุกวันเลยอ่ะ
ร้านขนมนะ
เออ
ก็
แบบขายขนมปังปิ้งอะไรเงี้ย
เราพูดมาก่อน
ช้อปปิ้ง
อืม
หรือยาก
ร้านกาแฟเอามีนะ
เฮ้ยกาแฟ
ร้านกาแฟ
เออก็กาแฟบวกขนมอะไรอย่างเงี้ย
คนขายเยอะเปล่าวะ
กาแฟกาแฟแบบ
กาแฟคนขายเยอะแล้ว
เออ
ไปร้านเกมไปร้านเกมคือเราเล่นทุกวันเลยอะแล้วเห็นคนเยอะมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยสี่แสนมันไม่พอสี่แสนไม่พอไม่พอ
สี่แสนได้คอมอีกเครื่อง
สี่แสนร้านเกมไม่พออยู่แล้วคิดถึงต้องคิดถึงต้นทุนด้วย
ไอเนี่ยรถรถ เอ ที วี อะไรนะที่มันเป็นรถสี่ล้ออ่ะ
ไม่ไหวมั้ง แพงนะ
ไม่รู้อ่ะ
รถคันหนึ่งก็
ก็ก็หลายแสน
ก็เป็นแสน
เออก็หลายแสนนะไม่น่าไม่น่า
เป็นแสนเลยเหรอ
อาจจะค่าที่อะไรอีก
เออ
ไม่น่าจะพอ
มีอะไร
ยากนะเนี่ยยากกำไร
เสนอดิ
เอาเลยเอาเลย
เสนอดิ
คิดคิด
เอาอย่างเงี้ยไอ้พวกร้านเช่าห่วงยางไอ้พวกอะไรพวกนั้นอ่ะ
มาก็
ร้านเช่าห่วงยางที่เปิดตามทะเลอะนะ
เออจำได้ที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเช่าที่
ค่าที่แพงเปล่า
ค่าที่อ่ะ
ตัวหนึ่งเป็นร้อย
ที่เป็นล้าน
อะไรอันนึงเป็นร้อยแล้วว่า
ไม่แบบค่าที่
ห่วงยางอ่ะ
มันยี่สิบสามสิบบาทเองไม่ใช่เหรอ
ไม่แล้วแบบ
มือเช่าห่วงยางใหญ่ๆที่ไปเล่นน้ำอ่ะอันนึงเป็นร้อย
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ต้องเช่าที่อย่างเช่นไปเกาะอะไร
แต่ว่ามีค่าที่ป่ะ
เออ
เงี้ยที่ค่าที่มันจะแพงหรือเปล่า
เออค่าที่ที่เป็นเกาะมันแพงเปล่า
โหแกแล้วมันแยกกันเป็น
ไม่รู้
แล้วมันได้เฉพาะช่วงเทศกาลนะเว้ย
ตับเลยนะเว้ย เออ
ไม่เป็นไรเขียนเขียนก่อนเสนอมาก่อนเสนอก่อน
ค่อยคิด
ร้านเครื่องเขียน
เครื่องเขียน
ร้านเชื่อมเขียนเอ้ยอันนี้
สนใจเหรอ
เฮ้ยอันนี้น่าสนน่าสน
น่าสนอันนี้น่าสน
ร้านเครื่องเขียนใช่ไหม
เออ
ดีดีดี
เปิดในมหาลัยอะ
เออ
ถ้าทางขายได้ ไม่ได้มือ
ครับมีอะไรเสนอวะครับ
อ่าแล้วร้านร้านร้านวิดีโอ
ร้านวิดีโอ
แบบเช่าหรือ
เช่า
ร้านเช่าวิดีโอก็โอเคนะ
ขาย เออ
แล้วมันมันจะได้กี่เรื่องวะ
เขียนเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าสี่แสนสี่แสนก็ได้เยอะอยู่นะ
เฮ้ยหนังกี่
ได้ได้ได้
เรื่องละกี่บาทเอง
ไม่ไม่ไม่ไอหนังอะไม่เท่าไหร่ไงแต่มันต้องตรงมีห้องเช่าก่อน
ไม่ใช่เช่าอ๋อแบบ
มันต้องมีห้องนะมันต้องมีที่
ต้องมีที่มีตึก มีแบบเช่าเช่า
เฮ้ยแต่ที่
มีเชลฟ์มีอะไร
กล่าวมาก่อนหน้านี้ก็มีห้องหมดเลย
เขียนไว้ก่อนร้านวิดีโอ
ค่าที่
เสนอ
ไอไดโซะ
ไดโซเออ
เอ อ
ร้านขายราคาเดียว
เท่าที่เห็นเราคิดก็น่าจะเป็นใน ร้านขายราคาเดียวนะอาจจะ work อาจจะ
ร้านขายราคาเดียว
work เขียนไว้
อาจจะ work
แล้วค่าที่
ก่อน
ได
มันจะ
แต่หาข้อมูลเยอะหน่อยนะเยอะ
โซะไดโซะ ไดโซะไป
เออแต่มันต้องหาครับ
หาแบบ
หา
สินค้า
สินค้า
ข้อมูลสินค้าที่เอามาลงเนี่ยเพราะว่ามันก็เยอะอยู่ป่ะไอ้ร้านนี้มัน่
ใช
ร้านนี้มันขายเยอะอยู่แล้วเราต้องไปหาเยอะอยู่
มัน มันจะหาพวกต้นทุนอะไรพวกนี้ยากอยู่
มันมันขายหลายอย่าง
มันเยอะ
เออ
แต่อาจจะได้กำไรดี
โอ้ เห็นดิ
หมดแล้ว
เฮ้ยมี
เฮ้ยเขามี
นี่ได้ห้าอย่างนี้เอง
ห้าอย่าง
บูมจับมาดิบูม
ชานมไข่มุก
ใช่ไหมมุกมีมีคน
ชานมมันบูมนะแต่ว่ามัน
เยอะ
เยอะ
คิดว่าคนน่าจะทำเยอะอะ
เออคนซ้ำหรือเปล่า
น่าจะเยอะ เดี๋ยว ไอเนี่ย ธุรกิจออนไลน์
เออ
แบบว่าเราบินบินไปเมืองนอกอะเราหิ้วกลับมา แล้วก็ไปขายอะไรประมาณเนี้ย
แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าค่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะคุ้มหรือเปล่า
มันก็ต้องเป็นแบบ
ค่าตั๋ว
เออค่าตั๋วค่า
เป็นแบบพวกแบบแอร์โฮสเตสอะไรพวกนี้อ่ะ
ก็ดีนะมันมันไม่มีค่าที่เลยนะ
มันเราว่ามันต้องเป็นคนที่บินบ่อย
แต่คือ แต่ว่าเราอะไม่ต้องเสียค่าที่ไง
ใช่
เออก็หักหักกันไป
แล้วก็ไม่ต้องมีต้นทุนไม่มีสต็อกอะ pre-order ไป
ออเดอร์อ๋อคือถ้าเกิดเขาสั่งเราก็
เออ ใช่สั่งก่อนแล้วค่อยซื้อ
ก็ไปซื้ออย่างเงี้ยหรอ
แบบตัดยอดเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
ของขาย
เออหิว
เพราะว่าอย่างแบบเพื่อนพี่ทำอย่างเงี้ยได้เดือนหนึ่งก็แบบเป็นแสนอ่ะก็คุ้มอ่ะ
ก็
อะไรนะร้าน
หิว
นี่นี่กี่อย่างได้กี่อย่างแล้ว
ร้าน
นำเข้า
ได้หมดครับ
นะเอาอีกสักอย่าง
นำเข้านำเข้า
นำเข้า
อีกอย่างสองอย่าง
ร้านนำเข้านำเข้าของขาย
ของฮิววะ
ก็ พูดถึงเครื่องเขียน ร้านซีล็อกเป็นไง
เราว่ามัน
ใช่เลย
เราเคยคิดอยู่นะเว้ย
อันนี้
ก็โอเคนะใช้
เออ
หาข้อมูลง่ายด้วยเนี่ยเดินหาง่ายเลยอ่ะ
ดี
เพราะว่ามันหาข้อมูลง่ายด้วยไงเราก็แบบเห็นเห็นกันอยู่ว่าแบบพวกเรา
เออ
ตอนนี้แม่งก็ใช้กัน
เงี้ย
เออ
เยอะ
ยังไงก็ต้องใช้เขาเปิดในมหาลัย
เออ ก็ใช้กันเยอะ
มีทุกวัน
อะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งช่วง
อ่างั้น
เนี่
กำไร
เอาร้าน
ยร้านซีล็อกปริ้นงานสแกน
ชัวร์จริง
ร้านซีออกแล้วกัน
ด้วย
ซีล็อก
ซีหลอก
ซีล็อก
แบบ
ปริ้น
สแกนปริ้นงาน
ทุกอย่างอะมีทุกอย่างอะซีล็อกที่ทุกอย่าง
ปริ้นสแกน
ซีออกครบเครื่อง
เออ
ซีล็อก
โอเค
ครบวงจร
สแกน
ซีล็อกครบวงจร
ครบวงจร
ปริ้นด้วยฮะ
ครบวงจรบินด้วยบินด้วยเหมือนเหมือนใต้ผ้าเหมือนใต้ผ้า
ปริ้นอย่าง ครบ ดีนะ
มันตัดได้มั้งเนี่ยเจ็ดอย่างแปดอย่างเยอะแล้วเนี่ย
เจ็ดอย่างแล้วอ่ะก็
ลองเลือกเลือกมาสักสามอย่างแล้วแบบชัวร์
ก็
ซูมไหม
นี่ก็ได้ ก็ตอนนี้ที่ทางกลุ่ม
ขยับขยับมาทางนี้
คิดอยู่อ่ะตอนนี้มีอยู่เจ็ดอย่าง
เอาหน้าหรือเอาอันนี้เอานี้ก่อน
ตอนนี้ก็ มาตัดกันก่อนว่า
ๆตัด ให้เหลือสักสามอย่างแล้วค่อยรวม
เหลือสักสามอย่างแล้วกันว่าจะเอาอะไรบ้าง
โอเค เออ
อืม
เอาที่แบบ
เอาอะไรดี
เก็บร้านซีล็อกไว้เลยอันแรก
ร้านซีออกนะ
หาข้อมูลง่ายชัวร์
เครื่องเขียนเครื่อง
เอาไว้เลย
เออ
เขียน
ร้านซีออกโอเคร้านซีออก
เอาไป
ดอกจันไว้เลยดอกจันไว้เลยเอาเลยอย่าง
ถ่ายตรงนี้เหรอหรือ
ไปหา
แรกเลย
โดนมากเลยอะ
ร้านซีออกร้านซีออกอ่าร้านซีออกหนึ่ง
นั่นแหละกดโฟกัสตลอด
เครื่องเขียน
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 เครื่องเขียนหนึ่ง
อีก
อ่า
ไดโซ
อัน
ที่เหลืออะไรอีกอันหนึงอะ
ด้วยไหม
อะไรกันหนึ่งอ่ะ
อันนำเข้าไหมดูเหมือนมันไม่ค่อยต้องเสียค่าที่เลย
ไดโซก็ได้นะ อะไรนะนำเข้า
นำเข้าเหรอ
แต่เราว่านำเข้ามันได้กำไรดีเว้ย
ก็ดี
ก็ดี
แต่ข้อมูลก็หายาก
นำเข้าอะไรก็ต้องระบุป่ะแล้วตังค์มีสี่แสน
เข้าที่เห็นน่าจะเป็นพวกนำเข้ากระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเอามาขาย
พวกแฟชั่นเนาะ
ก็สี่แสนแล้วอะ
พวกแฟชั่นแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนำเข้าแฟชั่นแบรนด์เนม
จะจะเอาอะไรระหว่างร้าน ร้านอะไรนะร้านขายของราคาเดียวกับร้านนำเข้าใช่ป่ะ
แล้วนำเข้ามันสินค้าน่าจะแคบกว่า
เพราะว่า
เออ
อืม
ข้อมูลหาง่ายอย่างแว่นอะไรอย่างเงี้ย แว่นพวก
แต่ข้อมูลพวกกำไรพวกอะไรอย่างเงี้ย
เราตั้งราคาเองเลยได้ไหม
ตั้งยังไงไม่มันต้องหา
ไม่ก็
มัน
ฐาน
อย่างนี้
ไม่
ข้อมูล
ต้องหา
ไม่ของอาจารย์ต้องหาข้อบอกเขาเขาบอกให้หาข้อมูลด้วย
เว้ย
อ่ะครับ
ในอินสตาแกรมจริงก็มีบอกราคานะ
ไม่แต่ว่าแล้วราคาจากอะไรอ่ะ
เออถ้าเราไปถามเขาเขาไม่น่า
เช็คราคาจากตลาดปกติได้ไหม
คือราคาขายเช็คจากเน็ตได้แต่ว่าราคาที่เขาไปหิ้วมาไงเขาเขาไปหิ้วมาราคาจริงๆเลยหรือเปล่า
บอก
เฮ้ย search เน็ตได้
มีนี่ search ไอ้พวกอินสตาแกรมอ่ะมันมีเว้ย
แบบว่าเข้ามาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่เงี้ยนะ
search เน็ตดู search เน็ตดูเลยเอาแบรนด์ไหน
เออ
search เข้าไปเลย
ใช่อะ
เออ
งั้นงั้นอีกอันหนึ่งเอาเป็นอะไร
นำเข้าก็ได้
ร้านนำเข้ากัน
มี
อ่ามาอ่าตอนนี้เหลือเหลือสามอย่างละเหลือร้านเครื่องเขียนร้านนำเข้าแล้วก็ร้านซีร็อกซ์ครบวงจร เอาไงกัน
เราว่าเครื่อง
ใครใครโหวตเครื่องเขียนโหวตไหมเปิดโหวต
เปิดโหวตเดี๋ยว
โหวตได้มากกว่าหนึ่งเสียงเว้ย
เฮ้ยให้เวลาคิดก่อนดิ
นะเอาที่เราคิดเหรอ
เออโหวตออกดีไหม
เออโหวตออกดีกว่า
โหวตออก
อ่าอ่าแล้วโหวตอันไหนเอาออกก่อนเลยสามเนี่ยคิดว่าอันไหนที่แบบหาข้อมูลยาก ยุ่งยากสุดอะ
คือตอนเนี้ยเท่าที่เราคิดอะร้านนำเข้ามันได้กำไรดีนะแต่ว่า
ตัดทิ้งก่อนเลย
แต่ว่ามันหาข้อมูลยาก
แบบ มันหาข้อมูลยากแล้วมันแบบ
ข้อมูลยากอ่ะ
แต่มันดีตรงที่มันไม่เสียค่าที่
อ่า
ก็จริงค่าเช่ามันก็ไม่ได้หนักไม่น่าหนักมากหรอก
งั้นตัดร้าน
เอาตัด
ร้านนำเข้าไปก่อนแล้วกัน
โอเค ผ่านมา แล้วเหลือเครื่องเขียนกันทีเรา
เครื่องเขียนกับซีร็อกซ์อะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอะของแบบ ถ้าเปิดในแบบเปิดในมหาลัยเงี้ยมันก็โอเคอะ
ในมอ ก็ได้มันก็มันก็กำไรอยู่แล้วมันก็ได้เงินอยู่
ก็ได้เงินอยู่
แต่คือ ร้านเครื่องเขียนอะถ้าเกิดจะนำเข้าก็ต้องแบบนำเข้าหลายๆอย่างอยู่เหมือนกัน
ก็ใช่
เออของมันต้องครบนิดนึง
แต่ถ้าเราเปิดในมออย่างเงี้ย
แต่แกก็คิดดูบางทีเวลาคนซื้อเครื่องเขียนก็ซื้อนอกมอก็ได้ปะ
นอกมอก็ได้ร้านซีล็อก
เออแต่ร้านเครื่องเขียนมันไม่จำเป็นที่ต้องซื้อในมอเพราะว่ามันซื้อนอกมอได้
ถูก ถูกแต่ซีล็อกมันต้องซีล็อกซีล็อกใครจะไปบ้าซีล็อกนอกมอวะ
ซีหรอก
เพราะว่าแบบ
ไม่มีใครแหวกไปเอาจริง
มีแบบมีชีตอะไรกันก็แบบซีร็อกซ์ในมออยู่แล้วใช่ป่ะ
เออ
งั้นตอนนี้
ไปโหวต
โหวตก่อนถ้าสมมุติว่า
ซีล็อก
ร้านเครื่องเขียนก่อนร้านเครื่องเขียนมีใครเอาออก
แล้วซีหลอกเอกฉันท์
โอเค
โอเคงั้น
เอกฉันท์
เอกฉันท์คือ
ร้านซีล็อกครับ
ร้านซีหลอกครับ
แล้วซีหลอกนะซีหลอก
เป็นร้านซีล็อก
สรุปกลุ่ม
ร้านซีหลอก
ของผมทำเป็นร้านซีร็อกซ์ครบวงจรนะครับแบบเหมือนกับใต้ภาคนะครับก็ จะมีทั้งการถ่ายเอกสารปริ้นงานแล้วก็เข้าเล่มรูปเล่มอะไรพวกนี้นะครับ
ภาพเขียน
ก็
สแกนด้วยไหม
สแกนด้วยครับ
เออ
ก
เออ็
มีอะไรอีก
ชื่อร้านอ่ะ
ชื่อร้านเหรอ
ปิ้นกับปุ่น
นี่ก็ปุ่น ก็ดีนะแต่เหมือนกูทำคนเดียวเลย
ปิ้นกับปุ่น
กินกับเพื่อนเนี่ย
มีใครเสนอชื่ออื่นปะ
กิน
นี่เลย
มันไม่ใช่ซีหรอกมันว่ามันมีซีหรอกด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทางแชมป์บ้าง
ร้านร้านชื่อแบบหมึกดำก็แบบซีหลอกเราหมึกสีเข้มไง
อ่ะ
อืม
เฮ้ยดีดีดีมันเป็น
หมึกดำก็โอนะ
ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆดิ
ง่ายด้วยแล้วก็โอเคด้วย
แล้วเขาจะคิดว่าเราเป็นแบบว่า เป็นขาวดำอย่างเดียวว่า
ไม่ใช่ งั้นเอาเป็น
ดำ
หมึกดำ
หมึกดำเลยยัง
ทางกลุ่มจะทำเป็นร้านซีร็อกซ์ครบวงจรนะครับ
ดำ
แล้วก็ชื่อร้านว่าเป็นธุรกิจร้านเอ็ดถ่ายเอกสารหมึกดำนะครับ
อ่า
ก็สำหรับวันนี้ทางกลุ่มก็ขอจบ
การประชุมเพียงเท่านี้
การประชุมเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ก็